โอเคเพื่อนๆนะครับพี่หมอจะพามาดูเคสคุณมะลินิดนึงนะครับคุณมะลิเนี่ยต้องการทรงประมาณแบบเก้าสุภัสราแล้วก็ออมสุชาเนาะผสมผสมกันแล้วก็ให้รับกับใบหน้าของเขามากที่สุดนะครับที่สำคัญนะคือต้องบอกว่า จมูกที่สวยเนาะย้ำเสมอนะครับไม่จำเป็นต้องโด่งโอเวอร์มากนะครับแต่ว่าโด่งพอดีแล้วก็รับใบหน้าของเรามากที่สุดนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเคสเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็พี่หมอเนี่ยทำอะไรกับเคสนี้ไปบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวไปชมภาพ before กันก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นอะไรบ้างครับอันดับแรกเลยนะฮะเวลาเราจะวิเคราะห์นะครับโครงสร้างจมูกนะครับของคนไข้ทั่วไปเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์ว่าองศาทุกอย่างเนี่ยได้หรือยังนะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะฐานจมูกกว้างหรือเปล่าปลายจมูกเนี่ยสามารถสวยกว่านี้ได้ไหมนะครับเคสนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าฐานจมูกของคุณมะลิเนี่ยจะมีขนาดที่ดูกว้างเล็กน้อยนะครับเลยทำให้เวลาเราดูหน้าตรงเนี่ยไม่เด่นชัดทีนี้ครับตรงปลายจมูกเห็นไหมครับจะมีลักษณะที่ดูกลมๆนะครับแล้วก็ปีกจมูกเนี่ยค่อนข้างกว้างเคสนี้นะบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเริ่มตัดปีกจมูกตั้งแต่แรกนะถือว่าผิดนะฮะเคสนี้ไม่จำเป็นต้องตัดปีกจมูกนะครับไม่จำเป็นต้องตัดปีกจมูกนะครับถ้าเคสนี้ไปที่ไหนแล้วมีคนเชียร์ให้ตัดปีกจมูกบอกได้เลยว่าไม่ใช่แล้วนะฮะเคสนี้ไม่จำเป็นต้องตัดปีกจมูกเพราะว่าเราวันนี้นะครับเรามีเทคนิคนะฮะการตกแต่งปลายจมูก แล้วก็มีการเย็บ interdome นะครับหรือการเย็บปลายจมูกนั่นเองนะครับนอกจากจะทำให้ปลายจมูกดูสวยขึ้นแล้วปีกจมูกมันก็จะดูยกขึ้นด้วยนะฮะทำให้เล็กลงอย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ทิ้งแผลผ่าตัดนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสียตังค์นะฮะในการตัดปีกจมูกด้วยนะครับ องศาตรงโคนจมูกเนี่ยพี่หมอจะเพิ่มความสูงเล็กน้อยครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ต้องการให้มันโอเวอร์ซึ่งพี่หมอก็ชอบเหมือนกันนะครับพี่หมอชอบให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับเสริมที่เดียวก็ต้องให้อยู่ได้ตลอดชีวิตนะครับไม่ใช่ว่าเสริมที่นี้ต้องมาลุ้นเนาะว่าจะทะลุหรือเปล่านะฮะกังวลนะฮะมีกังวลนู่นนี่นั่นเจ็บนู่นเจ็บนี่ไม่เอานะฮะเสริมที่เดียวอยู่ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับเพราะว่าเคสนี้เราเลือกใช้ซิลิโคนตัวท็อปเลยนะฮะสามารถอยู่ในร่างกายเราได้ตลอดชีวิตนะนะครับเพราะว่าเป็น implant grade นะครับเป็นซิลิโคนทางการแพทย์ซิลิโคนทางการแพทย์เนี่ยจะใช้ได้สองชื่อนะครับ medical grade นะฮะแล้วก็ implant grade นั่นเองนะครับของเคสของคุณมาริเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นซิลิโคนทางการแพทย์แน่นอนนะครับไม่ก่อมะเร็งนะฮะแล้วก็ไม่เกิดการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อโดยรอบนะฮะดังนั้นทำไปฮะ สบายใจนะฮะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะฮะเวลาเข้าทรงแล้วจะทานอะไรก็ไม่ต้องกังวลนะครับของหมักดองรสจัดอะไรทานได้แต่ว่าตอนนี้อย่าพึ่งนะฮะรอเข้าทรงก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่พี่หมอเนี่ยทำการปรับฐานนะฮะตอกกระดูกแผลในไปเคสนี้นะครับบอกได้เลยว่าเราต้องแผลในหมดเลยนะครับเหมือนเวลาเรา built-in น่ะนะฮะต้องทำให้งานเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทิ้งแผลเยอะเพราะว่าเนาะเป็นสาวเป็นนางก็อย่าอย่ามีแผลเยอะแล้วกันนะฮะดังนั้นเคสนี้เราซ่อนแผลในหมดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าใครมาเห็นนะครับเพื่อนๆก็จะเข้าใจว่าเป็นจมูกของเขาจริงๆนะครับเพราะว่าจะไม่ทิ้งขอบไม่เป็นแท่งเลยนะฮะเพราะว่าเราใช้เทคนิคการวางซิลิโคนเนี่ยแนบเยื่อหุ้มกระดูกนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับอันนี้ before นะแล้วมาดู after กันนะครับนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าองศาตอนนี้นะครับ ได้มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงปลายจมูกนะฮะ แล้วก็ตรงโคนจมูกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ปลายจมูกเนี่ยนะครับทำมุมกับบริเวณมุมปากนะครับ เป็นมุม เก้าสิบ องศานะนะฮะเพื่อนๆเห็นไหม มีความเป็นหยดน้ำนะครับ มีความพุ่งละมุนนะครับ แต่ว่าไม่ได้พุ่งแหลมนะฮะ คือจมูกที่สวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องพุ่งแหลมนะ แต่ว่าต้องแบบมีความละมุนรับกับใบหน้าแล้วก็มีหยดน้ำด้วยนะฮะ เห็นไหมครับว่าตรงปลายจมูกเนี่ยนะครับทำมุมกับมุมปากนะครับ เป็นมุม เก้าสิบ มุมตรงนี้เรียกว่ามุมนะฮะ nasolabial angle นะครับ naso แปลว่าจมูกนะครับ labial แปลว่าปากนะครับ ก็ง่ายๆครับ nasolabial คือเป็นมุมระหว่างปลายจมูกแล้วก็มุมปากนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าเป็นมุม เก้าสิบ องศา ไม่แหงนนะครับ แล้วก็ไม่เชิดนะครับ ไม่เชิดไปนะครับ แล้วก็ไม่งุ้มด้วยนะฮะ ที่สำคัญครับ เรามาดูตรงนี้ครับ ฐานจมูกนะ เห็นไหมครับ ฐานจมูกเนี่ยได้รับการแก้ไขนะครับเพื่อนๆ ให้มันมีความละมุนมากขึ้น balance กันมากขึ้นทั้งสองข้าง ส่วนตรงโคนจมูกเห็นไหมฮะ มุมระหว่างหน้าผากนะครับ แล้วก็โคนจมูกเนี่ยเป็นมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับ ซึ่งเป็นมุมที่พี่หมอชอบมากเลยนะ มุมตรงนี้เรียกว่ามุมนะฮะ frontal nasal angle นะครับ frontal นะฮะที่แปลว่าหน้าผากกระดูกหน้าผากนะ naso ที่แปลว่าจมูกเห็นไหมครับ มุมตรงเนี้ยนะครับเป็นมุมที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะต้องเป็นลายเส้นต่อเนื่องกันนะครับ ตั้งแต่หน้าผากนะฮะไล่มาจนถึงปลายจมูกอ่ะเดี๋ยวคุณมาริลองลองรูปลองรูปลองรูปเล่นได้ครับ ตั้งแต่หน้าผากลงมาปลายจมูกเลยครับ จะสังเกตว่ามันเป็นลายเส้นที่ต่อเนื่องกันนะ ไม่มีสะดุดตรงไหนเลย เหมือนจมูกเราจริงๆ โอเคไหมครับนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะมีอาการบวมเล็กน้อยที่เกิดขึ้น คือตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยตรงจุดนี้นะ ขออนุญาตนะครับคุณมะลิเนี่ยฮะ ตรงจุดนี้นะครับคืออาการบวมเล็กน้อย พอยุบบวมแล้วจะอยู่ประมาณนี้ครับนะฮะ ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าจมูกเนาะไม่จำเป็นที่ต้องโอเวอร์มากนะครับ แต่ว่าให้มันพอดีรับใบหน้านะ ปลายจมูกก็ต้องนิ่มๆฮะ เห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยวคุณมะลิลองจับตรงปลายฮะ นิ่มไหม วิธี test ครับ บางคนยังไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ แบบไหนที่ที่ดูว่านิ่ม แบบไหนที่ดูว่าแข็งนะครับ เราจะเทียบกับอะไรนะฮะ เราเทียบกับกระดูกตรงนี้ฮะ กระดูกหน้าหูตรงนี้ครับ อ่าลองเทียบกันฮะ กระดูกหน้าหูตรงเนี้ย ถ้าแข็งกว่ากระดูกหน้าหูนี้ ถือว่าอาจจะมีโอกาสเสี่ยงในอนาคตทะลุครับ อันนี้เป็นไงฮะ นิ่มไหม นิ่มเนาะ นิ่มมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเราไล่มานะ เห็นไหมฮะ จากจุดต่ำสุดคือตรงจุดนี้นะ หว่างตานะครับ แล้วก็ไล่มาจนถึงปลายจมูกนะฮะ เป็น super tip break นะฮะ ให้มันมีความพุ่งเชิดนิดนึง แล้วก็มีหยดน้ำเล็กน้อย ทำให้ดูละมุนรับใบหน้านั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าตรงกันบ้างนะครับ ดูหน้าตรงกันบ้างนะ ถ้าสังเกตเห็นชัดๆนะครับ อันนี้คือหน้าตรงเนาะ จะสังเกตว่าจมูกเนี่ยนะครับ จะดูค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยจะค่อนข้างกลมหนานะ วันนี้นะครับ การต่อกระดูกเนี่ยนะฮะ นอกจากช่วยทำให้ฐานจมูกเนี่ยดูเล็กลงแล้วนะครับ ฐานจมูกที่ดูเอ็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะดูตรงขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันนะครับ ว่าหน้าตรงเนี่ยนะครับ แกนจมูกตรงหรือเปล่า หรือว่าเบี้ยวเหมือนเดิมนะฮะ และปลายจมูกดูสวยไหม ไปชมกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อาจจะซูมซูมตรงนี้ครับ อ่านี่ฮะ อันนี้คือก่อนผ่าตัดนะครับ ก่อนผ่าตัดนะ แล้วก็หลังผ่าตัด เพื่อนๆครับ เวลาเราจะสังเกตว่าแกนจมูกเราตรงไม่ตรงนะฮะ สังเกตง่ายๆมากเลย ตอนนี้เห็นไหมครับว่าเวลาแสงไฟตกกระทบเนี่ย มันจะเป็นเส้นตรงนะฮะ เส้นหนึ่งนะที่อยู่กึ่งกลางจมูกเห็นไหมฮะ ตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าตรงแน่นอนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่าถ้าเสริมแล้วเอียงเนี่ยออกมาแล้วนะครับ แสงไฟตรงจุดเนี้ยมันจะไม่อยู่กึ่งกลางจมูกครับ แต่มันจะเฉียงซ้ายหรือเฉียงขวานั่นเอง แต่เคสนี้ครับ เห็นไหมครับ จากเดิมที่ดูเอียงมาทางฝั่งนี้นะฮะ ตอนนี้อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลยนะครับ ตรงเลยนะฮะ ที่สำคัญครับ อาการบวมเนี่ยยังพอมีอยู่ทั้งสองข้างนะฮะ อันนี้เป็นด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมกันก่อนเนาะว่าด้านซ้ายเนี่ยก่อนผ่าตัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เทียบกันชัดๆเนาะ เห็นไหมครับว่า before เนาะ before คือฝั่งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ after หลังทำทันทีเนี่ยคือด้านขวามือของพี่หมอนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนองศาเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ดูสวยมากขึ้นนะครับนะฮะ เห็นไหมครับว่าตรงปลายจมูกเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ มีการรองปลายด้วยนะฮะ นอกจากจะเย็บ interdome แล้ว การรองปลายก็ทำให้ปลายจมูกของเขาเนี่ยมีหยดน้ำที่สวยงามมากขึ้นครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ การวางซิลิโคนแนบเยื่อหุ้มกระดูกนะฮะ ก็จะไม่ทิ้งขอบแล้วก็ไม่เป็นแท่งด้วยนะครับ อันนี้เป็นด้านซ้ายนะ เคสนี้นะครับ เรามีการเย็บ interdome นะครับ มีการตกแต่งปลายจมูกนะครับ เพื่อทำให้ปลายจมูกเรียวเล็ก แล้วก็ปีกจมูกดูสวยขึ้นนะครับ มีการรองปลายนะครับ เพื่อทำให้หยดน้ำเนี่ยมันมีระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการต่อกระดูกด้วยนะครับ เพื่อทำให้ฐานจมูกทั้งสองข้างเนี่ยมีความ balance กันมากขึ้น แกนจมูกตรงขึ้น แล้วก็เล็กลงด้วยนะครับ มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ คุณก้าวเออเปลี่ยนชื่อแล้ว <laughs> มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับที่รู้สึกว่าอยากสวยอะแต่กลัวเจ็บ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเจ็บจริงๆไหมตามความรู้สึกเรา
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เจ็บสุดๆตอนไหน
ตอนแรกอะค่ะ
ตอนแรกคือประมาณสักวินึงได้ไหมฮะประมาณแบบตอนเข็มจิ้มเนาะแต่ว่าตอนเดินยาเจ็บมากไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ไม่ค่ะ
รู้สึกแน่นๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ระหว่างทำก็ smooth ดีสบายๆนะฮะ
ค่ะ
โอเค ก็ตอนนี้ยังมีอาการบวมอยู่นะครับ เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวให้คุณก้าวเนาะ คุณก้าวมะลิแล้วกัน คุณมะลิก้าวแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะฮะทรงตัวเองผ่านทางไลฟ์แล้วกันนะครับเนาะ วันนี้ขอบคุณคุณมะลิมากๆเลยนะครับ ที่ให้พี่หมอเนี่ยได้สัมภาษณ์ผ่านทางไลฟ์วิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณค่ะ